เออทำไมถึงเป็นตัวนี้ด้วย
ล่ะคะ
ก็มันคุณก็ลุงเอาตัวเองเข้าไปลองแล้วลุงรู้สึกเลยว่ามันมันได้กับเราไง
มันได้จริงๆ
มันได้จริงๆลุงกินเอ่อครั้งแรกลุงกินแค่หนึ่งกล่อง
อ่า
มันเห็นผลเลย
อ่
อืม
มันเห็นผลเลยมันรู้เรื่องเลยอ่ะมันรู้ว่าเราอ่ะมันรู้ว่าเราเฮ้ยทำไมเรานอนได้เยอะกว่าไม่
า
ถ้าเกิดสมมติวันใดที่ต้องตื่นเจ็ดโมงเช้าหรือหกโมงเช้าลุงจะพะวงลุงจะพะวงนอนไม่หลับตั้งแต่ตีสองทุก
อ่าแล้วก็ไม่ได้นอน
ค่ะ
อืม
วันนี้ห้าทุ่ม
อืม
สบาย
สบายมากตื่นเจ็ดโมงเช้า
อืม
อ๋อ
ห้าทุ่มเจ็ดโมงเช้า non-stop ลุงเนี่ยไปที่โรงงาน
อ่า
ไปพูดคุยนี่ลุงเป็นเจ้าของเองนะ
อ่า
เฮ้ยเลิศ
ลุงไม่มี
เป็นเจ้าของเลย
ไม่มีบริษัทอะไรที่มาจ้างลุงแล้วให้มาสวมว่าตัวเองเป็นเจ้าของลุงไปที่โรงงานแล้วไปนั่งพูดคุยโรงงานไม่ใช่โรงงานธรรมดานะโรงงานเนี่ยเข้าไปไม่ใช่ง่ายๆเพราะมันเป็นโรงงานระดับประเทศของประเทศไทยระดับต้นๆเลยอ่ะ
อ่
ค่ะ
เข้าไปต้องใส่ต้องฆ่าเชื้อต้องอะไรแล้วคุยกับคนที่ส่งสารสกัดถั่งเช่ามา
า
อืม
ค่ะ
คุยกับคนที่ส่งรังนกมา
ค่ะ
ไอไอเรื่องเนี้ย มันต้องนั่งพูดคุยกันมันต้องเป็นเป็นเรื่องเป็นราวไม่ใช่อยู่ๆเอามาเอามากูมีเงินจ้างเอามาเอามาไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
โอ้
สารสกัดจากถั่งเช่าไม่ใช่เป็นถั่งเช่าที่เอามาบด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 แล้วก็มา
อืม
เป็น เป็นสกัดจากถั่งเช่าแล้วรังนกไม่ใช่เอารังนกมาบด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 แล้วใส่ไม่ใช่
ค่ะ
เป็นเอาโรงงานเป็นโรงงานที่สกัดสารที่มันสำคัญสำคัญของรังนก
อ่าฮะ
ออกมาจริง
อืม
ซึ่งสกัดมาจะได้ในปริมาณที่เยอะแหละในการใส่เข้าไป
ๆอ่า
แต่เห็นว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยเชื่อเรื่องอาหารเสริมเลย
ใช่
เออ
ลุงเคยออกรายการหลายรายการเลยลุงบอกว่าไอ้เรื่องอาหารเสริมอย่ามาคุยกับลุงลุงเชื่อว่ากินอาหารให้ครบห้าหมู่และการออกกำลังกายเท่านั้นที่จะทำให้คนเราเนี่ยมัน
ค่ะ
perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้
อืม ค่ะ เพราะว่าจะออกมาพูดด้วยตัวเองก็ต้องมั่นใจอันดับหนึ่งเลยนะ
อืม ใช่ไหมอ๋อ
แล้วอาไม่เคยพูด
ใช่ต้องมั่นใจ ต้องมั่นใจแล้วอย่างเราไม่ใช่นักขายฟังลุงให้ดีๆลุงไม่ใช่นักขายที่เวลาออกไปวันนี้จะเสนอถั่งเช่าผสมรังนกเอาค่อยมันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้จัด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  ไม่ได้
อื
อืม
มันต้องเป็นตัวเราที่เราเนี่ยเอาเอาไปลองเองฟังลุงรงค์พูดจะไม่เหมือนกับคนที่คนคนที่เข้ามานั่งทอล์กในรายการคุยขายของอะไร
ม คนเออ ค่ะค่ะ
ต่างๆนะเพราะว่าลุงเป็นคนไม่ใช่นักขายลุงเป็นตลกแต่ตลกเนี่ยได้ลองแล้วจึงได้รู้ว่าอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยมาสัมผัสกับมันจริง
อืม
อ่
ๆว่ามันดี
อืม
า
ขนาดไหนหนึ่งกล่องรู้เรื่องเลยนะ
อ๋อ
บอกกับคนก่อนนะว่าหนึ่งกล่องแล้วท่านจะต้องรู้สึก เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องสั่งสามกล่องไม่ต้องสั่งห้ากล่องก็ได้
ค่ะ
เอาสั่งแค่กล่องเดียวก่อนก็ได้
ไปลองไปลอง
แล้วลุงมั่นใจว่า
แต่
ไปลอง
เดี๋ยวกลับมาอีก
แต่ต้องบอกว่ายิ่งเพิ่มกล่องขึ้นน่ะราคา
อ๋อมันยิ่งคุ้ม
ไม่เอาราคาก็จะถูก
ยิ่งขึ้น
ถูก
ลง
คุ้มขึ้นนะ
ลง
สามกล่องก็เก้าร้อยเก้าสิบบาทก็เหลือกล่องละสามร้อยกว่าบาท
ใช่ ถูกมาก
โอ้
จากพันแปดเก้าร้อยนะ
ค่ะ
อ่า
อ่า
จากพันแปดเก้าสิบบาทนะคะ
โอ้โห
พันแปดเก้าสิบ
รีบโทรเลยค่ะ
ห้ากล่องเอาไปหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาท
ถูกมากๆ
อ่า
วันนี้คุ้มจริงๆนะคะ รีบโทรที่เบอร์
อ่า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
เก้าแปดสอง ห้าสามเจ็ดหนึ่งถึงห้าโอ้
อืม